ทุกคนตอนนี้คือเราอยู่บริเวณท่าเรือนะครับ พอออกมาจากท่าเรือปุ๊บเนี่ยมันจะเจอคาเฟ่อเมซอนให้เลี้ยวซ้ายนะครับ พอเราเลี้ยวซ้ายมาปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราเดินไปดูในนี้เราจะพาไปดูว่าสำหรับคนที่ไม่เคยสมมติแบบเนี่ยร้านเช่ามอเตอร์ไซค์เยอะแยะเลยเราก็เช่ามอเตอร์ไซค์แถวนี้แหละ ประมาณละ300ถึง350นะครับ สมมุติว่ามาถึงปุ๊บเนี่ยก็คือเดินตรงไปเรื่อยๆ อันนี้คือสำหรับคนที่จะไม่เช่ามอเตอร์ไซค์นะ มันจะมีแบบจุดที่ให้เราอะ ไปขึ้นรถสองแถวอยู่นะครับ คือจะถ่าย <laughs> เราต้องถ่ายนี่ อันนี้มอเตอร์ไซค์เช่าเหมือนกัน มันจะอยู่วันละประมาณ 300ถึง350 บาทนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะเช่าที่ร้านไหนเนาะ นี่ คือออกจากท่าเรือมาเดินเลี้ยวซ้ายอุ้ยกล้วยทอด เดินออก เดินเลี้ยวซ้าย อันนี้ก็จะเป็นแบบร้านคาเฟ่ ร้านคาเฟ่เยอะแยะเลย นี่นะครับ หลังจากที่เราเดินมาจากตรงท่าเรือนะครับ เดินมาเรื่อยๆตามทางนะครับ ก็คือเวลาที่คนเขาขึ้นเรือมาปุ๊บเขาก็จะเดินมาทางซ้ายกันหมดเนาะ นี่เดินมาเรื่อยๆเดี๋ยวพาเดินดูนี่บรรยากาศก็ จะมีขายของระหว่างทางขายหมวกขายอะไรนี่รถอันนี้ก็รถเช่า รถเช่าเยอะมากทุกคนท่าหน้าบ้านก็คือ พอลงเรือเสร็จปุ๊บคนก็จะแบบว่าเรียกเช่ารถเช่ารถอะไรเงี้ยถ้าเราไม่ได้เช่ากับคนที่เรียกก็คือสามารถเดินเข้ามาด้านในได้เนี่ย ตามทางก็จะมีร้านสามารถสอบถามได้นะว่าร้านไหน คือ ส่วนมากอ่ะ <laughs> เราจะเช่าอยู่ที่ประมาณ300 บาทนะ เพราะว่าบางร้านก็350เราก็แนะนำให้หาร้านที่ได้300แล้วกัน มีไก่ทอด มีร้านน้ำปั่นร้านอะไรเงี้ย มีผลไม้ อ๋อนี่คือ ตรงนี้คือเป็นวัดใหม่สำราญนะครับ หรือว่าวัดเกาะล้านนั่นเอง นี่พอเราเดินมาถึงตรงนี้ปุ๊บ เห็นไหมตรงหน้าวัดเลยนะครับ คืออันนี้สำหรับคนที่แบบว่าขับรถไม่เป็น หรือว่าไม่อยากเช่ามอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยก็มาตรงนี้ได้ นี่เขาจะเขียนว่า bus stop นะครับ minibus service point นะก็จะเป็น รถสองแถวต่างๆ นานาเยอะแยะเลย จุดบริการรถสองแถว minibus service นะครับ ก็จะมีหลายที่นะ ก็จะไปหาดตายายใน40 บาท ถ้าไปหาดนวล30 บาท ถ้าไปหาดแสมก็30 บาทเหมือนกัน หาดอะไรไม่รู้นะหาดเทียน30หาดเทียนหาดสังวัน30หาดตะแหวน20เนี่ยนะฮะ นี่ก็คือออกมาจากท่าเรือปุ๊บเลี้ยวซ้าย เห็นคาเฟ่อเมซอนเลี้ยวซ้ายเลย หรือเซเว่นเนี่ยเดินตรงมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงตรงทางแยกต้นมะขามเนี่ยครับ เนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีแบบเนี่ยมินิบัส เป็นรถสองแถวแบบนี้เขาจะมีราคาบอกเลยนะ ถ้าให้แบบพาเที่ยวรอบเกาะ 1,500 นะครับ เอาใหม่ จุดชมวิวองค์พระ ถ้าขึ้นจุดชมวิวองค์พระ 600 หาดตะแวน 20 หาดสังวาน หาดเทียน 30 หาดแสม 30หาดนวล 30 นะครับ แล้วก็มีหาดตายาย 40เนี่ยจุดชมวิว ถ้าใครจะไปดูจุดชมวิวที่มันเป็นแบบขึ้นไป แล้วก็มีพระองค์ใหญ่นี่คือ 600 บาทนะครับ ท่าเรือจากท่าหน้าบ้านนี่ก็จะมีตั้งแต่ ท่าเรือโดยสารจากพัทยามาท่าหน้าบ้านนะครับ มีตั้งแต่7โมง10โมงเที่ยงบ่าย2บ่าย3ครึ่ง5โมงเย็นแล้วก็6โมงครึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าจะไปจากท่าหน้าบ้านนะครับ ก็จะมีเริ่ม6โมงครึ่ง7โมงครึ่ง9โมงครึ่งเที่ยงบ่าย2บ่าย3ครึ่ง5โมงเย็น6โมงเย็นนะครับ แต่ว่าใครจะมาจากพัทยาจะไปท่าหาดตาแหวนนะครับ ก็จะเป็น8โมง9โมง11โมงบ่ายโมงนะครับ มีแค่ถึงบ่ายโมง แล้วก็กลับจากหาดตาแหวนฝั่งทางนู้นนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นบ่ายโมงบ่าย2บ่าย3บ่าย4โมงแล้วก็5โมงเย็นนะครับ จะเป็นช่วงบ่ายหมดเลยเนาะ อันนี้ก็นี่รถเขาจะเป็นแบบนี้ คือพอมาถึงปุ๊บเนี่ยเราก็สอบถามเขาได้เลยว่าเรา จะขึ้นเราจะไปไหนนะเขาก็จะแบบว่าให้ขึ้นรถคันไหนอะไรเงี้ยนะฮะ เพราะว่าป้ายมันจะเหมือนกันหมดเลย <laughs> ป้ายมันจะเขียนว่าหาดตะแวนหาดเทียนอะไรเงี้ยหมดเลยเนี่ย หาดตะแวนหาดเทียนหาดตะแวนหาดเทียน คือตรงจุดเนี้ยถ้าเป็นช่วงค่ำนะครับ คือถ้าช่วงกลางวันเนี่ยก็จะเป็นที่จอดรถสองแถวแบบนี้แหละเนี่ยเยอะแยะ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงค่ำนะ ช่วงค่ำๆอ่ะมันก็จะเป็นตลาดนะครับ ตรงบริเวณนี้จะเป็นตลาดหมดเลย ขายของกินอะไรเงี้ยนะ มีตลาดทุกวันนะครับ อยู่ตรงบริเวณหน้าวัดใหม่สำราญนะครับ วัดใหม่สำราญนี่ก็มีแร่ศักดิ์สิทธิ์ ของเกาะล้านเนี่ยนะ ถ้าใครมาก็คือสามารถมาเช่าแร่ศักดิ์สิทธิ์ได้หลวงพ่อบอกว่าแบบมันมีอยู่ตอนนี้เดี๋ยวในอนาคตอาจจะหมดนะฮะ อันนี้ก็คือบรรยากาศ คือสันผัดพาเดินชมเนาะว่าแบบเผื่อใครคือแบบเผื่อใครอุ้ยจะไปยังไงขับรถมอเตอร์ไซค์ไม่เป็นอะไรเงี้ยนะเราก็เลยแบบถ่ายให้ดูว่าเราสามารถลงเรือเสร็จปุ๊บเดินออกมาเลี้ยวซ้ายเดินตรงมาเรื่อยๆหน้าวัดใหม่สำราญนะวัดเกาะล้านก็จะเจอรถ สองแถวสีฟ้าแบบนี้จอดเรียงรายเลยนะแต่ว่าเราต้องไปถามเขานะว่าเราจะไปที่ไหนอะไรเงี้ยบางทีเรามาคนเดียวอะไรเงี้ยเราก็ต้องไปถามเขาว่าเราจะไปหาดนี้หาดนี้หาดนี้อะไรเพราะว่ารถมันเหมือนกันหมดแล้วพอไปถึงหาดอ่ะเขาก็จะมีจอดรอคือแต่ละหาดอ่ะเขาจะมีจอดรออยู่ตามจุดที่เขาไปส่งนะครับ สามารถที่จะ ขึ้นจากหาดนั้นเนี่ยเพื่อที่จะมาลงจุดนี้ได้เหมือนเดิมนะครับคือเขาจะมีวิ่งไปหาดแล้วก็วิ่งกลับวิ่งไปวิ่งกลับเนี่ยเมื่อก่อนอ่ะไม่มีนะพอตอนนี้คือนักท่องเที่ยวเยอะมากอยากจะบอกว่าเกาะล้านนักท่องเที่ยวเยอะมากเขาก็เลยแบบว่ามีให้บริการแบบนี้ซึ่งมีทั้งคนเช่ามอเตอร์ไซค์มีทั้งคนแบบนั่งรถแล้วส่วนมากคือนั่งรถแบบนี้เยอะมากเลยนะ คือนอกจากว่าจะมีสองแถวแล้วมี วินมอเตอร์ไซค์ด้วยนะ ถ้าใครแบบว่าไม่สะดวกไม่อยากนั่งรถสองแถวด้วยนั่งวินก็ได้นะทุกคนก็คือสามารถที่จะเรียกพี่วินนะมันจะเป็นเสื้อสีส้มเหมือนกันก็คือ เรียกพี่วินจากจุดที่เรา เดินไปเจอได้เลยเสื้อสีส้มปุ๊บเรียกไปเลยไปส่งที่ไหนแต่ว่าราคาวินก็อาจจะต่างจากแบบอันนี้นิดนึงเนาะ นี่เห็นไหม รถเขาก็จะแบบ ไปต่อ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 เป็นคิวเป็นคิวคิวไปเรื่อยๆนะแต่ว่าทุกคันก็จะเขียนว่าหาดเทียนหาดตาแหวนหาดเทียนหาดตาแหวนหมดเลยทุกคัน นี่เรารอ <laughs> เราก็พาทุกคนดูนู้นตรงนู้นก็เป็นคาเฟ่นะฮะอันนี้ก็มีคาเฟ่เหมือนกันเนี่ยตอนเย็นคือสามารถที่จะมาซื้อของกินแล้วก็นั่งกินตรงบริเวณด้านนู้นได้อันนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละทุกคนคือซันแบบกำลังจะกลับไงแต่ว่าซันก็คือมาถ่ายให้ดูก่อนว่ามันมีนะถ้าแบบใครเพราะว่าครั้งที่แล้วมาแล้วคือทุกคนก็จะแบบสอบถามเยอะมากว่าทำยังไงดีอ่ะขับมอเตอร์ไซค์ไม่เป็นเราต้องไปยังไงอะไรเงี้ยก็เลยมาถ่ายแบบส่วนตรงนี้ให้ดูหน่อยหนึ่งนะครับอันนี้คือถ้าตรงไปเรื่อยๆนะทุกคนมันก็จะเป็นแบบหาดแสม หาดเทียนนะครับหาดเทียนที่มี น้องห่านมีต้นเกาหลีเกาหลีของเขาอะที่เขาชอบถ่ายกันนะฮะถ้าไปฝั่งทางนี้นะครับแล้วก็ไปทางซ้ายมืออันนี้จะไปหาดตะแหวนนะครับ ตรงไปฝั่งทางนู้นก็ไปหาดตายายนะครับ มันจะมีแบบหาดนวลก็ตรงไปฝั่งทางหลังมีวัดใหม่สำราญประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวเราเดินย้อนกลับไปให้ดูนะฮะ เดี๋ยวถ้าสมมติว่ามาลงตรงนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมลงรถแล้วเราจะเดินไปท่าหน้าบ้านเพื่อที่จะไปขึ้นรถนะครับแต่ว่าตัวนี้เขาเป็นวันเวนะถ้าใครเช่ามอเตอร์ไซค์เนี่ย ทางเนี้ยมันเป็นทางที่มาจากท่าหน้าบ้านได้อย่างเดียวไม่สามารถย้อนกลับเพราะว่าเขาเป็นวันเวเนี่ยเขาจะเขียนวันเวถ้าจะย้อนกลับไปท่าหน้าบ้านต้องขึ้นเส้นข้างบนนะครับ เป็นวงกลมเนาะ ตรงข้างล่างเขาจะมีลูกศรชี้อยู่ ให้มาจากท่าหน้าบ้านอย่างเดียวย้อน ขับย้อนกลับไม่ได้นะครับแต่ว่าเดินย้อนกลับได้นะ <laughs> นี่นะ ทุกคนก็จะต้องขับมาทางนี้เพราะเดี๋ยวแบบว่า เผื่อแบบไม่เคยมาแล้วขับย้อนกลับไปก็จะโดนเขาด่าได้นะอันนี้ก็คาเฟ่นะฮะ อันนี้เดี๋ยวพาแบบ เดินชม นิดนึงนิดนึงอันนี้ก็จะเป็นแบบ หมู่บ้านอะไรเงี้ยนะครับ เนี่ยร้านขายของอะไรต่างๆนานานี่มีร้านกล้วยทอดด้วย เดินรถทางเดียวนะฮะ นี่อันนี้ก็ร้านเช่ามอเตอร์ไซค์ที่เรามีเซเว่นอีเลฟเว่น เนี่ยเซเว่นแล้วก็คาเฟ่อเมซอนก็คือเดินไปเลี้ยวขวาก็จะลงไปที่ ท่าเรือแล้วนะครับ น่าจะประมาณนี้แหละทุกคนคาดว่าน่าจะช่วยได้พอสมควรเนาะสำหรับการที่จะ ให้ทุกคนได้เห็นมันภาพบรรยากาศเนาะเพราะว่าคือซันเวลาซันไปแล้วก็ซันหาข้อมูลว่า มันต้องใช้ยังไงอะไรเงี้ยบางทีมันไม่มีอยู่แล้ว ก็ยากเนาะก็เลยคิดว่าอันเนี้ยมันน่าจะช่วยได้นิดๆหน่อยๆนะสำหรับคนที่ไม่มีรถแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์ไม่เป็นก็คือเนี่ยเดินออกมาแล้วก็เดินตรงไปที่วัดใหม่สำราญขึ้นรถได้เลยนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายแค่นี้แหละ